ครั้งที่ 447
สำหรับฆราวาสเนี่ยนะคะ อุบาสกอุบาสิกา สามารถที่จะรักษาได้ถึงศีล10แต่ต้องตามระดับของคุณธรรมด้วย ถ้าเป็นผู้ที่ไม่ได้สะสมอุปนิสัยที่จะบรรลุคุณธรรมถึงขั้นที่จะรักษาศีล10ก็รักษาไม่ได้ แน่นอนใช่ไหมคะ ลองเพียรที่จะรักษาดูสิคะว่าจะรักษาได้ไหม ถ้าไม่มีอุปนิสัยในการที่จะบรรลุคุณธรรมที่จะทำให้ถึงการรักษาศีลระดับนั้น มีกาละเป็นที่สุดอย่างไร สำหรับอุบาสก อุบาสิกา เมื่อให้ทานชื่อว่าสมาทานศีล มีการอังคาสหรือการเลี้ยงดูเป็นที่สุด สำหรับผู้ที่ไปวัดชื่อว่าสมาทานศีล มีวิหารเป็นที่สุด ผู้สมาทานศีลโดยกำหนด1วัน 2วัน 3วัน หรือกำหนดวันคืนยิ่งกว่านั้น ชื่อว่ามีกาละเป็นที่สุด คือมีกาละเป็นขอบเขต เคยไหมคะ ที่คิดว่าจะรักษาศีลสักวันหนึ่ง สัก2วัน หรือ3วัน หรือว่าถ้าจะรักษา เสมอไปเป็นนิจได้ ก็เพราะเหตุว่าท่านได้สะสมอบรมคุณธรรม ที่เป็นอุปนิสัยสามารถที่จะรักษาได้เช่นนั้น ในสัมโมหวิโนทนีอรรถกถาวิภังคปกรณ์ มีข้อความว่า คำว่าอุปาสกสิกขา ได้แก่สิกขาทั้งหลาย อันอุบาสกทั้งหลายพึงศึกษา อุบาสกสิกขานั้นย่อมเป็นไปด้วยสามารถแห่งศีล5และศีล10 คำว่าอุปาสิกาสิกขาได้แก่สิกขาทั้งหลาย อันอุบาสิกาทั้งหลายพึงศึกษา อุบาสิกาสิกขาแม้นั้น ย่อมเป็นไปด้วยสามารถแห่งศีล5และศีล10เช่นเดียวกันนะคะสำหรับอุบาสกอุบาสิกา มีท่านที่ไม่ทราบว่าศีล5คืออะไรบ้างไหมคะ คงไม่มีใช่ไหมคะ และศีล8ล่ะคะ ทราบไหมคะ ศีล10อันนี้สำหรับฆราวาสบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าศีล8และศีล10มีอะไรบ้าง แต่ก็จะเห็นกำลังของฆราวาสผู้มีศรัทธาที่จะสะสม อุปนิสัยในการขัดเกลากิเลสว่าย่อมสามารถภาคเพียรที่จะรักษาได้ถึงศีล10ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยค่ะทราบดี ว่าท่านสามารถที่จะรักษาได้เพียงระดับใด มีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งนะคะ ท่านได้ฟังเรื่องของอุโบสถศีลอันประกอบด้วยองค์แปด ท่านก็เกิดศรัทธาใคร่ที่จะรักษาสักวันหนึ่ง ดูซิว่าจะยากง่ายประการใด จะลำบากมากไหมสำหรับท่าน แต่สิ่งแวดล้อมที่เป็นปัจจัยในชีวิตของท่านเนี่ยค่ะ ทำให้ลำบากเหลือเกินสำหรับการรักษาอุโบสถศีล แวดล้อมไปด้วยบุตรหลานมิตรสหาย พอถึงเวลาเย็นนะคะ ก็มา ชักชวนในการบริโภค ชิมนั่นนิดชิมนี่หน่อย จนในที่สุดสำหรับท่านเนี่ยค่ะ ไม่สามารถจะรักษาอุโบสถศีลอันประกอบด้วยองค์แปดได้ แต่ท่านสามารถที่จะรักษาศีลห้าได้ แล้วแต่ความสามารถ ขณะใดจะล่วงหรือไม่ล่วง ก็แล้วแต่กำลังของกิเลส เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านนะคะ แล้วก็มีความสามารถอุปนิสัยปัจจัยที่จะ รักษาศีลในระดับใด และก็อาจจะมีปัจจัยที่ต้องการที่จะสะสมการที่จะขัดเกลากิเลสเป็นพิเศษในบางกาละ เช่นในวันอุโบสถศีล ด้วยการรักษาอุโบสถศีลอันประกอบด้วยองค์แปด แต่ให้ทราบว่าจุดประสงค์ของการรักษาอุโบสถศีลอันประกอบด้วยองค์แปด ก็เพื่อที่จะให้บรรลุคุณธรรมถึงความเป็นพระอรหันต์ในวันหนึ่ง ซึ่งขอกล่าวถึง ข้อความในอังคุตตรนิกายติกนิบาตราชสูตรที่2 ข้อ 477 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ท้าวสักกะจอมเทพ เมื่อแนะนำเทวดาชั้นดาวดึงส์ ได้ตรัสคาถาไว้ในเวลานั้นว่า แม้นรชนใดพึงเป็นเช่นเรา ก็พึงเข้าจำอุโบสถอันประกอบด้วยองค์8ประการ สิ้นดิถีที่14ที่15ที่8ของปัก และสิ้นปาฏิหาริยปักด้วย ดูกระภิกษุทั้งหลาย คาถานี้แล ท้าวสักกะจอมเทพขับผิด ไม่ถูก ภาสิทธิ์ไว้ผิด ไม่ถูก ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะท้าวสักกะจอมเทพยังเป็นผู้ไม่ปราศจากราคะ โทสะ และโมหะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุผู้อรหันตขีณาสพอยู่จบพรหมจรรย์ เสร็จกิจที่ต้องทำแล้ว ปลงภาระลงแล้ว บรรลุถึงประโยชน์ของตนแล้ว มีสังโยชน์ในภพหมดสิ้นแล้ว พ้นวิเศษแล้ว เพราะรู้โดยชอบ ควรที่จะกล่าวคาถาว่า แม้นรชนใดพึงเป็นเช่นเรา ก็พึงเข้าจำอุโบสถอันประกอบด้วยองค์8ประการ สิ้นดิถีที่14ที่15ที่8ของปัก และสิ้นปาฏิหาริยปักด้วย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะภิกษุนั้นเป็นผู้ปราศจากราคะโทสะและโมหะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ท้าวสักกะจอมเทพเมื่อแนะนำเทวดาชั้นดาวดึงส์ ได้ตรัสคาถาไว้ในเวลานั้นว่า แม้นรชนใดพึงเป็นเช่นเรา ก็พึงเข้าจำอุโบสถอันประกอบด้วยองค์8ประการ สิ้นดิถีที่14ที่15ที่8ของปัก และสิ้นปาฏิหาริยปักด้วย ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็คาถานี้นั้นแหลท้าวสักกะจอมเทพขับผิดไม่ถูกภาสิทธิ์ไว้ผิดไม่ถูก ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะท้าวสักกะจอมเทพยังเป็นผู้ไม่พ้นไปจากชาติชรา มรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสะอุปายาสะ เรากล่าวว่ายังไม่พ้นไปจากทุกข์ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุผู้อรหันตขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์เสร็จกิจที่ต้องทำแล้ว ปลงภาระลงแล้วบรรลุถึงประโยชน์ของตนแล้วมีสังโยชน์ในภพหมดสิ้นแล้ว พ้นวิเศษแล้วเพราะรู้โดยชอบ ควรที่จะกล่าวคาถาว่า แม้นรชนใดพึงเป็นเช่นเรา ก็พึงเข้าจำอุโบสถอันประกอบด้วยองค์8ประการสิ้นดิถีที่14ที่15ที่8ของปัก และสิ้นปาฏิหาริยปักด้วย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะภิกษุนั้นเป็นผู้พ้นจากชาติชรา มรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสะอุปายาสะ เรากล่าวว่าพ้นไปจากทุกข์แล้ว ถ้าไม่ศึกษาพระธรรมจริงๆเนี่ยนะคะ แม้แต่ ท้าวสักกะจอมเทพก็ยังขับผิด ไม่ถูกภาสิทธิ์ไว้ผิดไม่ถูกได้ นี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความลึกซึ้งของสภาพธรรมะที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงได้ทรงบัญญัติ พร้อมทั้งเหตุและผลทุกประการ แม้แต่ในการที่จะรักษาอุโบสถศีล ก็มีจุดมุ่งหมายด้วยสำหรับผู้ที่รักษาว่าด้วยเหตุใดจึงรักษาอุโบสถศีล ท่านผู้ฟังที่ยังไม่ได้เป็นพระอริยะบุคคล จะเหมือนพระอริยะบุคคลในขณะที่รักษาศีลห้า เพราะฉะนั้นฆราวาสจะรักษาศีลอุโบสถ เป็นการกระทำที่ประพฤติปฏิบัติเช่นพระอรหันต์ แต่เมื่อยังไม่ถึงเมื่อยังไม่เป็น ก็เข้าใจจุดประสงค์ของการรักษาอุโบสถศีล เพื่อที่จะได้ขัดเกลากิเลสเป็นพิเศษ ในกาละนั้นที่สามารถที่จะกระทำได้เพื่อว่าวันหนึ่ง การสะสมอุปนิสัยของการที่จะได้บรรลุคุณธรรมเป็นพระอรหันต์นี้ก็จะได้ทำให้บรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์จริงๆในวันหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าอย่างรวดเร็วเลย ข้อความในมังคลัตทีปนีแปล กถาว่าด้วยกรรมอันหาโทษมิได้ มีข้อความว่า ผู้ที่ไม่สามารถสมาทานอุโบสถศีล อันประกอบด้วยองค์8ควรรักษาศีลห้าตลอดเดือนทั้งสิ้นคือเป็นนิจศีลไม่จำกัดกาละ แต่ว่าการขัดเกลากิเลสยิ่งขึ้นนะคะเมื่อมีโอกาสหรือว่าเป็นกาละที่ท่านสามารถที่จะรักษาอุโบสถศีลได้ก็ควรที่จะอบรมรักษาอุโบสถศีลเพื่อให้บรรลุคุณธรรมถึงความเป็นพระอรหันต์
การรักษาอุโบสถศีลนั่นแหละฮะจุดประสงค์มีแน่ครับมี แต่ว่าท้าวสักกะ พระองค์จะกล่าวผิดหรือจะกล่าวถูกนะฮะ ก็แล้วแต่แต่ว่าผู้ที่รักษาอุโบสถศีลนะฮะ ปรารถนาจุดประสงค์ของเขานั่นน่ะต่ำกว่านั้นก็ยังมีเยอะแยะครับ ไม่ได้ปรารถนาจนกระทั่ง รักษาอุโบสถศีลน่ะเพื่อ ให้ไปเป็นท้าวสักกะนะฮะ เพียงแต่ว่าเพื่อให้ไปเกิดบนสวรรค์นะฮะ พอแล้ว นะฮะ มีเยอะแยะครับที่ รักษาอุโบสถศีลน่ะ จุดมุ่งหมายจุดประสงค์ของเขานั่นน่ะ เพื่อ จะไป บังเกิดบนสวรรค์ นะฮะ ทีนี้ก็มีปัญหาที่เพันชนะเมื่อกี้นี้ที่อาจารย์กล่าวว่า มิจฉามรรคทั้งแปดนั่นน่ะวิบากของมิจฉามรรคนั่นน่ะ ชั่วช้าเร็วทรามหรืออะไรวิบากนั่นน่ะ แต่ว่า มันก็ยังสงสัยก็ ถ้า ผู้ใดที่ทำสมาธิจิตสงบ ได้ปฐมฌานได้รูปฌานหรือว่าได้อรูปฌานนั่นนะฮะ ก็ไปบังเกิด บนพรหมนะฮะไปบังเกิดพรหมโลก ก็วิบากที่ไปเกิดพรหมโลกนั่นนะฮะมันไม่น่าจะ ชั่วช้าเร็วทรามเลยนี่ครับ ทำไมพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นการวิบากนี้เป็นการชั่วช้าเร็วทราม
สำหรับผู้ที่ยังเห็นว่าดีนะคะ ก็ไม่ชั่วช้าเร็วทรามแต่ก็ต้องเกิดอีกต้องตายอีกนะคะเรื่อยๆไม่สามารถที่จะละสังสารวัฏได้ ก็เมื่อยังเห็นว่าดีนะคะ ก็ไม่พ้นไปจากชาติชรามรณะ คือใครก็ตามที่ยังติดยังมีความพอใจแม้ในสมาธิสมาธินั้นก็ไม่ได้ละกิเลสเพราะเหตุว่าเป็นที่ตั้งของกิเลส ทำให้มีความพอใจในสมาธินั้น หรือการที่จะเกิดในพรหมโลก ก็ยังเป็นที่ตั้งของความยินดีพอใจไม่ใช่สมาธิที่สามารถที่จะดับกิเลสละกิเลส และก็เมื่อมีการเกิดขึ้นเป็นสังสารวัฏ ถ้ายังเห็นว่าดีก็เกิดต่อไปในสังสารวัฏ และสำหรับข้อความที่ท้าวสักกะกล่าว ท่านผู้ฟังก็จะเห็นได้ว่าถ้าไม่เข้าใจจุดประสงค์จริงๆของการรักษาอุโบสถศีล ท่านปรารถนาเพียงแค่สวรรค์ เพราะเหตุว่าท้าวสักกะจอมเทพเองพระอินทร์เนี่ยค่ะ ได้ตรัสคาถาว่าแม้นรชนใดพึงเป็นเช่นเรา คือเพียงการเป็นท้าวสักกะ เป็นจอมเทพของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เท่านั้น ก็พึงเข้าจำอุโบสถอันประกอบด้วยองค์8ประการ สิ้นดิถีที่14ที่15ที่8ของปักและสิ้นปาฏิหาริยปักด้วย ต้องการเพียงแค่นั้นเหรอคะผลเท่านั้นเองเหรอคะ ในการที่จะรักษาอุโบสถศีล พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายคาถานี้แลท้าวสักกะจอมเทพขับผิดไม่ถูกภาสิทธิ์ไว้ผิดไม่ถูกข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะท้าวสักกะจอมเทพยังเป็นผู้ไม่ปราศจากราคะโทสะและโมหะ ดูกระภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุผู้อรหันตขีณาสพอยู่จบพรหมจรรย์เสร็จกิจที่ต้องทำแล้วปลงภาระลงแล้ว บรรลุถึงประโยชน์ของตนแล้วมีสังโยชน์ในภพหมดสิ้นแล้ว พ้นวิเศษแล้วเพราะรู้โดยชอบ ควรที่จะกล่าวคาถาว่า แม้นรชนใดพึงเป็นเช่นเรา นี่คือจุดประสงค์ของการที่จะรักษาอุโบสถศีล แม้นรชนใดพึงเป็นเช่นเราก็พึงเข้าจำอุโบสถอันประกอบด้วยองค์8ประการสิ้นดิถีที่14ที่15ที่8ของปักและสิ้นปาฏิหาริยะปักด้วย เพราะฉะนั้นท่านเข้าใจผิดหรือท่านเข้าใจถูก มีเจตนามีจุดประสงค์อย่างไรในการรักษาอุโบสถศีล เพราะว่าหลายท่านทีเดียวนะคะ มีตัณหาหรือความต้องการเนี่ยค่ะที่เหนียวแน่นเหลือเกิน เพราะเหตุว่ามักจะถามว่า ทำยังไงถึงจะได้บุญมากๆต้องการเสียจริงนะคะ คือทำยังไงถึงจะได้บุญมากๆหรือถ้าจะเพิ่มอีกนิดนึง ในอรรถะของคำพูดนั้นก็คือว่า ทำยังไงถึงจะได้ผลของบุญมากๆใช่ไหมคะ แสดงถึงอะไรแม้แต่การที่จะรักษาอุโบสถศีลจุดประสงค์ก็คลาดเคลื่อนไปซะแล้วคือไม่รู้จุดประสงค์ของการรักษาอุโบสถศีลว่า เพื่อการบรรลุคุณธรรมถึงความเป็นพระอรหันต์
พระพุทธองค์ตรัสว่า ท้าวสักกะ กล่าวผิดนั่นนะฮะผิดในที่นี้หมายความว่า เมื่อรักษาอุโบสถศีลแล้วจะ ไปบังเกิดเป็นท้าวสักกะไม่ได้ หรือว่า ผู้ที่ รักษาอุโบสถศีลแล้วจุดประสงค์ เพื่อจะไป บังเกิดเป็นเทวดาหรือว่าเป็นท้าวสักกะนั่นน่ะ บังเกิดไม่ได้หรือว่ายังไง
เกิดได้สิคะขอให้เหตุสมควรแก่ผลเถอะค่ะ
แล้วทำไมพระพุทธองค์ตรัสว่า
จุดประสงค์ผิด เพราะฉะนั้นการกระทำใดๆเนี่ยนะคะถ้าไม่เข้าใจในจุดประสงค์ที่แท้จริง จะเห็นได้ว่าไม่เป็นไปตามควรแก่สิกขาบทหรือว่าการศึกษาการปฏิบัตินั้นเลย อย่างบางท่านเนี่ยอยากจะได้บุญมากๆเลยรักษาอุโบสถศีลแต่ว่าไม่ได้ขัดเกลาอะไรเลย มีไหมคะ เพียงแต่ทราบว่าศีลแปดอุโบสถศีลอันประกอบด้วยองค์แปดมีอะไรบ้าง แล้วก็รักษานะคะแต่กิเลสไม่ได้ขัด และถ้าศึกษาต่อไปจะทราบได้จริงๆค่ะว่าผู้ที่รักษาอุโบสถศีลเนี่ยนะคะขัดเกลายิ่งขึ้นจากศีลห้าอย่างไรบ้าง
เรียนขอให้ท่านอาจารย์กรุณาอธิบายความหมายของพุทธภาษิตที่ว่าความผิดเสมอด้วยโทสะไม่มีและทุกข์เสมอด้วยขันธ์ไม่มีขอบพระคุณค่ะ
ถ้าจะเอาอย่างง่ายๆธรรมดาเวลาที่เกิดโกรธขึ้นมาเนี่ยนะคะแทนที่จะคิดอะไรในทางที่ถูกต้องก็อาจจะคิดและก็ทำในทางที่ผิดพลาดก็ได้ ทุกใดก็ไม่เสมอด้วยขันธ์ จริงนะคะแต่ว่าเห็นยากเกิดมาเนี่ยค่ะอะไรเกิดขันธ์เกิด แล้วก็ลำบากไหมคะเกิดมาแล้วอะไรลำบากอะไรทุกข์ก็ขันธ์ทุกข์ อย่างง่ายๆธรรมดาก็อย่างนี้นะคะ แล้วก็คิดเอาเองได้อีกเยอะใช่ค่ะ ใช่ไหมคะ ตลอดเวลาที่กำลังนั่งอยู่เนี่ย ขันธ์ทั้งนั้น ไม่มีอะไรเลยที่จะไม่ใช่ขันธ์ ทั้งรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ และขันธ์ทั้งหมด เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไปนี่คือทุกข์อย่างยิ่ง เพราะเหตุว่าไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาจริงๆ ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาได้เลย ทุกข์ไหมคะบังคับไม่ได้ ค่ะเวลานึกอยากจะกระทำอะไรให้ได้อย่างใจแล้วไม่ได้บังคับไม่ได้ให้เป็นอย่างใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นขันธ์ทั้งหมดเป็นทุกข์เพราะเหตุว่าไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา ขันธ์ใดจะเกิดวันไหนเมื่อไหร่ขณะใดก็เพราะเหตุปัจจัยทั้งสิ้นถ้าไม่มีปัจจัยที่จะให้ขันธ์นั้นเกิดขันธ์นั้นก็เกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกขันธ์ เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไปไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาจึงเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ในเรื่องของอุโบสถศีล มีอะไรสงสัยบ้างไหมคะ เคยรักษาเพราะอยากจะได้บุญมากๆบ้างไหมคะ ท่านผู้ฟังถามเรื่องปาฏิหาริยปัก ระหว่างพรรษาเนี่ยค่ะเป็นปาฏิหาริยปัก
ข้องใจข้อที่อาจารย์อธิบายเรื่องศีล ห้ากับศีลอุโบสถศีลที่อาจารย์บอกว่าห้าข้อแรกข้างต้นต่างกันกับศีลห้า อาจารย์ช่วยอธิบายด้วยค่ะว่าต่างกันยังไง
ท่านผู้ฟังสงสัยว่า ผู้ที่รักษาอุโบสถศีลเนี่ยค่ะ รักษาขัดเกลาเป็นพิเศษยิ่งขึ้น แม้แต่ในศีลห้าซึ่งเป็นนิจศีลสำหรับผู้ที่รักษาอุโบสถเนี่ยค่ะก็จะต้องขัดเกลาเป็นพิเศษยิ่งขึ้นด้วย ก็จะขอยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านรักษาศีลห้า วิรัตการฆ่าสัตว์ แต่ผู้ที่รักษาอุโบสถศีล ต้องไม่มีแม้แต่ความคิดที่จะเบียดเบียนหรือที่จะฆ่าด้วย บางทีคิดไว้ในใจใช่ไหมคะสำหรับบางท่านเนี่ยค่ะวันนี้รักษาอุโบสถศีล แต่ว่าจิตเนี่ยค่ะยังไม่ประกอบด้วยเมตตาเช่นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะขัดเกลาเนี่ยต้องเห็นกิเลสจริงๆนะคะว่านั่นเป็นกิเลสอย่างไร และก็การที่จะขัดเกลายิ่งขึ้นสภาพของจิตเนี่ยค่ะก็จะต้องเป็นอย่างไร ไม่ใช่ชื่อว่ามี8อุโบสถศีลประกอบด้วยองค์8แล้วก็รู้ว่า8คืออะไรบ้างแต่ว่าไม่เข้าใจการที่จะประพฤติตามองค์ทั้ง8นั้นเลยอย่างนั้นก็ไม่ใช่การขัดเกลากิเลสเป็นพิเศษยิ่งขึ้นตามกาละที่สามารถจะกระทำได้ หรืออย่างข้ออทินนาทานนะคะ ท่านที่ละเว้นไม่ถือเอาวัตถุที่เจ้าของไม่ได้ให้ บางทีก็เห็นว่าไม่สำคัญ ไม่ใช่วัตถุใหญ่ไม่มีราคา เพราะฉะนั้นท่านก็ถือเอามาเป็นประโยชน์ของท่านในขณะนั้น อย่างนี้อทินนาทานหรือเปล่า หิริเกิดหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นผู้ที่รักษาอุโบสถศีลนะคะ สติระลึกรู้สภาพธรรมะแล้ววิรัตยิ่งขึ้น และโดยเฉพาะถ้าท่านศึกษาในพระวินัยปิฎก จะเห็นความละเอียดยิ่งขึ้นของการที่จะปฏิบัติตามพระวินัยบัญญัติ เช่นของที่เจ้าของหวงแหนหรือไม่ได้ให้นั้นคืออย่างไร คือสิ่งที่ยังไม่ได้ประเคนตามพระวินัยบัญญัติ ทายกอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยค่ะนำมาถวาย แต่ถ้าไม่ประเคนนะคะ ถือว่าวัตถุนั้นเป็นวัตถุที่เจ้าของไม่ได้ให้ เพราะฉะนั้นเรื่องของกิเลสไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยค่ะ เรื่องจริง และก็มีข้อประพฤติปฏิบัติขัดเกลามากมายจริงๆ ที่จะเป็นอุปนิสัยปัจจัยที่จะให้ได้ละกิเลสได้จริงๆ เป็นสมุจเฉท